ไก่อบโอ่งจ้าไก่อบโอ่ง
เนี่ยอันนี้
ไก่อบโอ่งจ้าไก่อบโอ่ง จ้าขายวันนี้วันเดียวพรุ่งนี้ไม่มาขายแล้วจ้าพรุ่งนี้ไม่มีตลาดจ้า วันเดียวจ้าวันเดียวไก่อบโอ่งจ้าเอ้า เดินเข้ามาก่อนแวะชมแวะชิมได้จ้าไม่จ่ายตังค์ก็โดนฟันเลยนะจ้าชิมได้จะไม่จ่ายตังค์เนี่ย คุณเป็นใครเนี่ย
เดี๋ยวให้เจ้าของร้าน
ออกมาเจ้าของร้าน ไก่จ้าไก่ไม่จ้าไก่ไก่ถามตอบดิ ไก่เอาเจ้าของร้านไก่ไหมจ้า ไก่จ้า แกงอร่อยจ้า ใส่กัญชาด้วยนะลูกพ่อค้านั่งเป็นคนละ ไก่ย่างไก่ย่างแกงก็อร่อยนะจ๊ะเป็นแกะซื้อไปเป็นแกงไก่กลับบ้านไปเป็นแกงแกะจ้า ถ้าไม่แกะก็กัดตูดดูนะ จ้าแม่ เอากินอะไรดิ